มีท่านผู้ชมทักมาเหมือนกันว่าสังเกตเหมือนกันนะว่าเป็นคนที่เล่นเกมไม่ค่อยจบเหมือนลุงแมวแต่ว่าทำไมกับโปเกมอนเนี่ยเล่นจบเป็นประจำเนอะอันนึงอาจจะเพราะว่าโดยเนื้อหาของโปเกมอนเองอ่ะมันไม่ได้แบบมีเรื่องอะไรที่เข้มข้นมากคือมันอาจจะมีเรื่องบางๆหรือเป็นเรื่องใหญ่ๆที่เราพอจำได้นะอาจจะไม่ได้มีรายละเอียดอะไรมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็เล่นไปตามนั้นหรือแม้แต่การที่อาจจะพูดได้ว่า quest มันไม่ได้มีความเข้มมากๆถึงขนาดที่เราจะต้องแบบจำได้ว่าต้องทำอะไรหรือเรื่องมันไม่ได้แบบซับซ้อนมากอะไรทำนองอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้เราสามารถหยิบมาเล่นเมื่อไหร่ก็ได้นะซึ่งอันนี้ลุงแมวก็เห็นด้วยนะนั่นอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ลุงแมวเล่นโปเกมอน จบในหลายๆภาคนะซึ่งส่วนใหญ่ถ้าเคยได้ยินถ้าใครติดตามช่องลุงแมวก็อย่างที่เคยบอกนะว่าลุงแมวก็อาจจะเล่นไม่ได้จบทุกเกมตลอดนะครับการเล่นจบเนี่ยมีส่วนน้อยแต่ว่าโปเกมอนเนี่ยเป็นหนึ่งในเกมที่เล่นจบมาหลายภาคก็อาจจะเพราะว่ากลไกมันเป็นบรรยากาศของแบบคนทำงานอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ต้องพยายามหาโอกาสในการเล่นเกมใช่ไหมแต่ว่าจุดที่มันเป็นจุดสมดุลระหว่างคนทำงานแล้วอาจจะจำอะไรได้ไม่เยอะนะกับ <laughs> ลุงแมวเงี้ยกับแบบว่าอยากเล่นเกมมันคืออะไรนี่อาจจะเป็นจุดตัดที่น่าสนใจก็ได้นะ